ไม่ว่าคุณจะติดต่องาน ไม่ว่าคุณจะไปคุยธุรกิจหรือไปคุยนะครับกับใครก็ตาม เรื่องการใช้น้ำเสียงครับก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในการที่ต้องสนทนากับคนอื่นให้เขาประทับใจคุณหรือชอบคุณ และวันนี้ผมมีเทคนิคการใช้น้ำเสียงครับให้น่าฟังครับ เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ แน่นอนครับ การใช้น้ำเสียงเนี่ยที่น่าฟังเป็นปัจจัยสำคัญในการพูดคุย และยังช่วยพัฒนาทักษะการพูดด้วย มันจะต้องช่วยให้การสนทนาน่าสนใจ และนำมาซึ่งสายสัมพันธ์ และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมากๆครับ และคราวนี้ครับ เราจะเลือกใช้น้ำเสียงแบบไหนในการสนทนาในสถานการณ์ต่างๆนะครับ มาดูครับ การเลือกใช้น้ำเสียงครับ มาดูความหมายของการเลือกใช้น้ำเสียงก่อน ความหมายของการสื่อสารครับ อยู่ที่น้ำเสียงที่ใช้มากกว่าคำพูดจริงๆครับ คุณจึงต้องใส่ใจกับเรื่องน้ำเสียงที่ใช้ เช่น คุณสามารถพูดคำพูดเดียวกันโดยใช้น้ำเสียงที่นำให้อีกฝ่ายนะมองว่าคุณพูดเล่นหรือเรื่องตลกครับ และน้ำเสียงที่ทำให้อีกฝ่ายมองว่าเป็นเรื่องจริงจัง มากเช่นคำว่าไปไกลๆเลยนะครับ ไปไกลๆเลยอ่าไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลยนะครับ เห็นไหมการใช้น้ำเสียงก็รู้แล้วครับว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริง ซึ่งคุณสามารถพูดโดยใช้น้ำเสียงที่ดูเหมือนโกรธจริงจัง หรือน้ำเสียงที่ดูเหมือนประหลาดใจ และไม่อยากเชื่อ ทั้งสองสถานการณ์ครับ ใช้คำพูดเดียวกันแต่ความหมายต่างกันโดยสิ้นเชิงตามน้ำเสียงที่ใช้นะครับ เห็นไหมเวลาคุณครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณเนี่ยไปพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งนะครับ คุณจะรู้เลยครับว่าเขาใช้น้ำเสียงกับคุณแบบไหน อันนี้คือเขาพูดจริง พูดเล่น หรือเขารำคาญ หรือเขาอยากจะให้คุณไปไกลๆจริงๆนะครับ เราเองสามารถรู้เลยใช่ไหม เช่นเดียวกันครับ เขาก็สามารถรู้ได้เลยครับว่าคุณพูดออกมาด้วยการพูดเล่นหรือคุณไล่เขาไปจริงๆนะครับ ประมาณนั้นนะนะครับ คราวนี้ คราวนี้ครับ นอกจากน้ำเสียงครับ นอกจากน้ำเสียงแล้วเนี่ยยังสำคัญมากๆด้วยเนี่ย เพราะจะทำให้ คู่สนทนาสนใจสิ่งที่คุณจะพูดต่อไป เวลาที่คุณพูดถึงประสบการณ์ที่ต้องเล่าไปเรื่อยๆ จึงต้องระมัดระวังเรื่องการใช้น้ำเสียงให้ดีครับเช่น นะครับ ใช้น้ำเสียงเพื่อทำให้คำพูดมีพลังมากขึ้นเช่น พูดคำว่า ช้าๆแบบช้าๆ เพื่อที่จะได้ความรู้สึกแบบเดียวกับตัวคำครับ และพูดถึงสิ่ง เคลื่อนที่เร็วเรื่อยๆโดยพูดคำว่า เร็วขึ้นเรื่อยๆแบบเร็วมากครับวิธีนี้จะช่วยเพิ่มความหมายและความสนใจในสิ่งที่คุณพูดได้การสื่อสารดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับด้วยการเลือกใช้น้ำเสียงนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น ใช้น้ำเสียงดูเหมือนประหลาดใจตื่นเต้นกังวลกระวายใจที่ช่วยเพิ่มความสนใจของอีกฝ่าย น้ำเสียงที่หลากหลายย่อมน่าฟังกว่าเสียงที่สม่ำเสมอคงเส้นคงวาแน่นอนครับอย่างเช่น เออวันนี้ฉันจะไป ตลาดเธอจะไปไหม <laughs> นะคุณดูนะนะครับ น้ำเสียงแบบเนี้ยเห็นไหมถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงครับ คุณจะดูแบบเออมันเป็นอะไรวะถ้าเป็นเพื่อนเราใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่า เขาพูดกับคุณว่า นี่เธอ ฉันจะไปตลาดอะจะเอาอะไรไหมเห็นไหมเธอคุณจะเปลี่ยนอารมณ์ทันทีเลยบอกว่า ฮะอะไรนะจะไปตลาด เออเราจะคิดเออเอออ่ะโอเคซื้ออันนี้ก็ได้อ่าประมาณนั้นนะครับเห็นไหม น้ำเสียงจะบ่งบอกครับ นะนะครับ และจำไว้เลยครับว่า ถ้าอยากให้คนอื่นรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่คุณพูดคุณต้องรู้สึกตื่นเต้นกับมันก่อนครับ เห็นไหมนะครับความเร็วในการพูดครับ อีกหนึ่งวิธีที่ใช้สร้างความสัมพันธ์เวลาคุยกับ อีกฝ่ายคือต้องพูดให้เร็วพอๆกันฉะนั้นถ้าอีกฝ่ายพูดค่อนข้างเร็ว คุณก็ต้องพยายามพูดให้เร็วพอๆกันแต่ต้องไม่เร็วจนน่าอึดอัดใจ และหากอีกฝ่ายเป็นคนพูดช้าคุณก็ต้องพูดช้าลงเพื่อ ที่จะทำให้ความเร็วในการพูดใกล้เคียงกันมากขึ้นครับ การพูด ให้ความเร็วพอๆกัน ไม่ได้มีผลกับเรื่องความสัมพันธ์แค่อย่างเดียวนะครับ คนเราครับมักจะเข้าใจและประมวลผลข้อมูลได้ช้าหรือ เร็วต่างกัน ความเร็วในการประมวลผลของอีกฝ่ายมักดูได้จากความเร็วในการพูดของพวกเขา ถ้าอีกฝ่ายพูดช้ากว่าคุณมาก มันจึง อาจจะเป็นพวก เขาต้องคิดถึงสิ่งต่างๆอย่างถี่ถ้วนก่อนฉะนั้น หากคุณพูดเร็วเกินไปครับ อีกฝ่ายมักจะมีปัญหาเรื่องการทำความเข้าใจครับ เพราะประมวลผลได้ช้ากว่าความเร็วในการพูดของคุณ ในทางกลับกันครับ ถ้าคุณพูดช้ามากเมื่อเทียบกับอีกฝ่าย พวกเขาก็มักจะประมวลผลข้อมูลได้เร็วมาก และอาจจะเริ่มเบื่อที่ต้องรอให้คุณพูดจบประโยคครับ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมการพยายามพูดให้เร็วพอๆกับอีกฝ่ายจึงเป็นเรื่องสำคัญ ในการพูดคุยครับมีหลายรูปแบบและอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมบอกครับ การพูดคุยการเล่าหรือการสนทนาครับ มันมีจังหวะหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นนักพูดคนไหน ก็สามารถนำไปเขาจะนำนี่จังหวะเนี้ยไปใช้ครับ คือการเว้นช่วงครับเพื่อสร้างความตื่นเต้น มาดูนะ การเว้นช่วงเพื่อความเพื่อสร้างความตื่นเต้นเนี่ย มันดีอย่างไรนะครับคุณสามารถนะครับใช้การเว้นนะฮะ ช่วงเพื่อสร้างความตื่นเต้นเร้าใจครับ อย่างเพื่อเน้นประโยคก่อนจะพูดต่อครับการเว้นช่วงให้นานขึ้นประกอบการแสดงสีหน้าเช่น การเลิกคิ้วครับ อาจจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึก ว่า ต้องตอบหรือมีส่วนร่วมในบทสนทนาคุณยังต้อง ออกท่าออกทางในการสนทนาแบบพอประมาณไม่มากจนเกินไปด้วย อาจใช้การทำ ไม้ทำมือนะครับเวลาอธิบายเรื่องต่างๆและการแสดงสีหน้าเล็กน้อยก็ได้นะครับ ตอนใช้มือเพื่ออธิบายเรื่องราวต่างๆครับ ต้องใช้ระดับเอวนะเวลาเราอธิบายอะไรนะครับ คุณนึกภาพครับ ต้องใช้ระดับเอวถึงหน้าอกเท่านั้นนะครับในการใช้มือไปด้วยในการประกอบการพูด การโบกไม้โบกมือในระดับที่สูงกว่านั้น มันจะเป็นการกีดขวางพื้นที่ส่วนตัวหรือรบกวนอีกฝ่ายมากจนเกินไปครับ ไม่เพียงแต่อีกฝ่ายนะ จะกลัวโดนมือคุณฟาดหน้าเท่านั้นแต่ยังเป็น เพราะอาจโบกไม้โบกมือในพื้นที่ที่พวกเขาใช้ความคิดด้วย เพราะเราคิดในลักษณะของภาพและเราก็มักจะวางภาพเหล่านั้นไว้ข้างหน้าครับ การพูดการใช้เทคนิคครับ เรื่องเสียงดัง ค่อยและสูงต่ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม การใช้เสียงสูงต่ำนั้นขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและแบบแผนของภาษาที่คุณใช้ พูดกับอีกฝ่ายเป็นหลักครับ แค่พูดถึงภาษาอังกฤษ การใช้เสียงสูงต่ำก็แตกต่างกันแล้ว ถูกไหมครับ เช่น การใช้เสียงสูงต่ำของคนอังกฤษกับคนออสเตรเลียจะแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับ เวลาที่เราพูดประโยค บอกครับ บอกเล่าเนี่ย ระดับเสียงดังค่อยและสูงต่ำมักจะคงเส้นคงวา ถูกไหม แต่ถ้าเราพูดประโยคคำถาม ระดับเสียงดังค่อยและสูงต่ำก็จะมักพุ่งขึ้นในช่วงประโยคนั้น ทำนองเดียวกันครับ ถ้าเราพูดประโยคคำสั่ง ระดับเสียงดังค่อยและสูงต่ำก็มักจะดิ่งลงครับ ในช่วงท้ายประโยคเช่น ทำเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำเดี๋ยวนี้เลยนะ เห็นไหมครับ พูดประโยคคำถาม อย่างเช่น ต้องทำยังไงเหรอ ต้องทำยังไงเหรอ เห็นไหมมันจะต่ำ แต่ถ้าคุณเป็นประโยคคำสั่งครับ ทำเดี๋ยวนี้เลยนะ มันจะสูง เห็นไหม ถ้าใครมีภรรยานะครับ ถ้าภรรยาของคุณใช้คุณทำอะไรก็ตามครับ คุณลองฟังน้ำเสียงเขาครับ มันจะสูง <laughs> นะครับ สูงปิดเลยนะครับ โอเค แต่ถ้าเป็นคำถามครับ คุณถามเขา คุณจะถามว่า ต้องทำยังไงหรอ เสียงคุณจะต่ำ เห็นไหมครับ หรือพูดประโยคเล่าอย่างเช่น วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจัง เห็นไหม น้ำเสียงจะอยู่ที่ระดับเดียวกัน เห็นไหมครับ อืม วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสจัง เห็นไหม ระดับเสียงค่อนข้างจะสูงและต่ำ แต่ละประโยคจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ อ่ะ แล้วเวลาที่คุณคุยกับอีกฝ่าย เสียงคืออาวุธครับ สำคัญเหมือนกับรถแข่ง เป็นอาวุธครับ สำคัญในการแข่ง เห็นไหม สำคัญในการแข่งรถ ถ้าไม่มีการปรับแต่งเครื่องยนต์ ก็ไม่มีทางที่รถนะฮะ จะทำให้คนขับเก่งเท่าที่สามารถจะเก่งได้ เรื่องของเทคนิคการใช้น้ำเสียงก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าอยากเป็นคนที่พูดเก่ง คุยเก่ง ก็ต้องรู้จักปรับน้ำเสียงที่ใช้ พูดด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะไปสนทนากับใครก็ตาม และผมเชื่อว่าครับ คุณเข้ามาฟังนะครับ ในช่องพูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ในช่องนี้นะครับ คุณสามารถพัฒนาในการพูดได้ดีขึ้น และคุณสามารถไปสนทนากับคนอื่น แบบคนที่มีเสน่ห์แน่นอนครับ และสุดท้ายนี้ครับ ใครที่ชอบ episode นี้นะครับ หรือสนใจเรื่องการพูด การโน้มน้าวนะครับ การพูดให้กำลังใจ การสนทนาอย่างไรให้คุณชอบเรา สนทนาครั้งแรกอย่างไรให้คนชอบเราครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งครับ ในช่องนี้และผมจะมีเทคนิคดีๆ และเนื้อหาดีๆ มาบอกเล่ากับคุณทุกๆเช้าครับ ในช่องนี้ครับ วันนี้ครับ แล้วเจอกันใน episode หน้าครับ คลิปวิดีโอหน้า มีเนื้อหาในดีๆ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ